ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ต่อไปจะมีคนผลิตสินค้าให้ต่อไปล่ะระยะยาวอ๋อยังไงก็เขาก็ผลิตให้อยู่แล้วบริษัทบริษัทผลิตสินค้าเขาไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วครับ บริษัทสินค้าเขาไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วครับบริบริษัทผลิตสินค้านะครับใครไปจ้างเขาผลิตเขาก็ผลิตครับ คำถามคือผมบอกได้เลยครับ ผมบอกได้เลย ว่าวันนี้ถ้าสมมตินะครับบริษัทดิไอคอนนะครับบริษัทดิไอคอน เกิดปิดตัวหรืออะไรแล้วสินค้าบริษัทดิไอคอนดีเดี๋ยวค่อยดูครับก็จะมีคนไปจ้างผลิตสูตรเนี้ยแต่เป็นอีกแบรนด์หนึ่ง เพื่อเอามาจำหน่าย เพราะยังไงก็แล้วแต่บริษัทเขาก็ผลิตของเขาอยู่แล้วโรงงานผลิตเนี่ยเขามีหน้าที่ผลิตอยู่แล้ว ใครมาสั่งเขาสินค้าของเขาส่วนจะเอาไปทำอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเขารับจ้างผลิต นะเขารับจ้างผลิตครับ เอาแต่เรื่องที่ตัวแทนยิงแอดนะครับขายคอร์สออนไลน์แล้วปิดการขายเขามองว่าเป็นการหลอกคนหลอกตรงไหนครับผมถามหน่อยครับ คำถามคือวันนี้นะครับ ขายคอร์ส ขายคอร์สแล้วเขาสอนหรือเปล่าล่ะถ้าขายคอร์สสอนก็จบไง ก็ไอ้พวกนี้มันก็ตีฟาร์มไปตามงั้นไง แต่มันแต่มันไม่ได้พูดถึงข้อกฎหมายไง คำถามคือขายคอร์สถ้าจะหลอกมีอยู่อย่างเดียวคือหลอกครับคือสมมุติว่าผมขายคอร์สผมบอกว่าผมจะสอนนะครับ อ่าให้คุณนะครับ ไลฟ์สดใน TikTok ไลฟ์สดในข้างใน TikTok มูลค่าแปดสิบเก้าบาทผมจะสอนให้คุณไลฟ์ไลฟ์สดใน TikTok เทคนิคในการไลฟ์สดข้างใน TikTok แต่เวลาไปถึงจริงๆแล้วคุณเข้าไปเรียน แต่ผมไม่ได้สอนไลฟ์สด TikTok แต่ผมไปไซไปสอนไลฟ์สดในแพลตฟอร์มแดงแพลตฟอร์มฟ้า อันเนี้ยผมหลอก แต่วันเนี้ยผมสอนคุณเปิดคอร์สสอนคุณ ว่าผมจะสอนไลฟ์สดใน TikTok ผมก็สอนคุณไลฟ์สดใน TikTok ไลฟ์สดไปไลฟ์สดอะไรมาการสอนการวิธีการทุกอย่างแล้วแล้วผมจบด้วยว่าคุณมีสินค้าไหม ถ้าคุณไม่มีสินค้าผมมีสินค้านำเสนอ หลอกตรงไหนครับในเมื่อคุณจ่ายเงินแปดสิบเก้าบาทเพื่อต้องการเรียน แล้วผมสอนคุณยังผมสอนแล้วคุณได้ความรู้ยังก็ได้ความรู้แล้วหลอกตรงไหน นี่ไงนี่คือข้อกฎหมายมาตามนี้ แต่ส่วนหลังหลังจากที่สอนไปแล้วอะไรไปแล้ว แล้วเขามานำเสนอ ว่าให้ว่าเฮ้ยถ้าคุณจะไปนะเขาสอนให้คุณแล้วถ้าคุณจะไปไลฟ์ขายของถ้าคุณไม่มีสินค้า ผมมีตัวเลือกให้นะ คุณเอาไหม ผมมีตัวเลือกให้นะคุณเอาไหม คุณบอกคุณไม่เอาเพราะคุณมีสินค้าแล้วก็โอเค แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันยังไม่มีสินค้าเออก็โอเคฉันไม่ต้องไปหาสินค้าฉันก็เอาสินค้าจากคุณเลย ก็ถูกต้อง แล้วผิดตรงไหน แล้วผิดตรงไหนอันนี้คือข้อกฎหมาย แต่คำถามคือเฮ้ย เขายิงแอดเขาเปิดคอร์สแปดสิบเก้าบาทสอนขายของออนไลน์ แต่พอเขามานำเสนอขายสินค้าบอกว่าผิด แล้วทำไมล่ะครับคำถามคือจะผิดไม่ผิด ก็คือว่าถ้าวันนี้คุณสอนขายคุณเปิดคอร์สขายคอร์ส แล้วคุณไม่ได้สอนอันเนี้ยคุณผิด อันเนี้ยคุณผิด แต่ถ้าคุณเปิดคอร์สแล้วคุณคุณสอนคอร์สที่คุณเปิด ตามเงื่อนไขที่คุณคุณโฆษณาไปอันเนี้ยไม่ผิด เพราะถือว่าคุณจ่ายเงินเพื่อเรียนคอร์สเรียนจบแล้วหลังจากนั้นจะมีการคุยอะไรกันเพิ่มเติมอะไรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ เอาหลักง่ายๆครับ วันนี้นะครับ ผมบอกว่าเอ้ยวันนี้นะครับ ยกตัวอย่าง ที่ ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ ส่งไลน์มาหาผมติ้ง อ่านะครับ วันนี้กาแฟหนึ่งแก้วราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะ จากลดลงมานะครับหนึ่งแก้วปกติราคาเจ็ดสิบห้าบาทเหลือสามสิบบาทอ่า ผมรีบวิ่งไปเลยที่ร้านที่ร้านนี้เฮ้ยได้สามสิบบาท อ่าพอร้านนี้ปุ๊บเฮ้ยผมได้แล้วกาแฟสามสิบบาท แล้ว ทางร้านสะดวกซื้ออันนี้บอกกับผมว่า เฮ้ยคุณได้สามสิบบาทแล้วผมมีของให้คุณอีกหนึ่งชิ้นสนใจไหม ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิด ก็อยู่ที่ผมจะสนใจหรือไม่สนใจแต่จุดประสงค์เขาบอกให้ผมมาเอากาแฟหนึ่งแก้วจากเจ็ดสิบห้าบาทเหลือสามสิบบาทผมก็ได้รับกาแฟแก้วนั้นตามปกติจบแล้ว เหมือนกัน อันเนี้ยถ้าเขา เปิดคอร์สสอนแล้วเขาสอนจนเสร็จสิ้นแล้วเขาจะนำเสนออะไรต่อก็อยู่ที่การตกลงอยู่ที่นี่แล้วมันไม่ใช่เป็นการหลอกเพราะคุณต้องการเข้าไปคือเรียนแล้วคุณได้เรียนคุณจ่ายเงินคุณต้องการเรียนแล้วคุณได้เรียน แล้วผิดตรงไหน แล้วผิดตรงไหน แต่คุณแยกไม่ออกวันนี้หาว่าเนี่ยฉันต้องการแค่มาเรียนเฉยๆแล้วคุณมาเสนอเรื่องนั้นเรื่องนี้ เฮ้ยมันคนละเรื่องวันนี้จุดประสงค์คุณจ่ายเงินต้องการเรียนแล้วคุณได้เรียนหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ได้เรียนอันนี้คือหลอกแต่ถ้าคุณได้เรียนอันนี้คือไม่หลอก แยกให้ออกครับ อย่ามโนครับ อย่ามั่วครับ จริงครับพี่เอกได้เรียน เพราะฉะนั้นวันนี้ไอ้คนที่ตีความว่าวันนี้นะครับเปิดคอร์สแล้วหลอกนะ ผมบอกเลยครับไม่ใช่ครับถ้าเปิดคอร์สแล้วหลอกก็คือคุณเปิดคอร์สจะสอนแล้วคุณไม่ได้สอนอันนี้โอเคสมมุตินะครับบริษัทดิไอคอนนะครับหรือแม่ทีมเนี่ยเปิดคอร์สนะครับเปิดคอร์สว่าจะสอนแต่ถึงเวลาให้ไปนั่งฟังบรรยายสินค้าบรรยายแผนการตลาดของบริษัทบรรยายแนวทางของบริษัทอะไรของบริษัทโดยไม่ได้มีการสอนเลยอันเนี้ยหลอก แต่ตราบใดที่มันมีการสอนจริงไม่ว่าจะเป็นสอนติดตะกร้าสอนไลฟ์สดสอนออนไลน์สอนถ้าเขามีการสอนจริงจะสอนกี่ชั่วโมงจะสอนอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาสอนจริง แสดงว่าเขาไม่มีความผิดครับ เพราะคุณได้เรียนจริงตามที่คุณจ่ายเงิน อ่า สอนสร้างเพจและ TikTok ค่ะ ถูกต้องไหมฮะเขาไม่สอนจริงถ้าเขาไม่สอนจริงแสดงว่าเขาไม่ได้หลอกครับ แสดงว่าเขาไม่ได้หลอกครับ และผมบอกเลยถ้าขึ้นสู่ศาล ศาลก็ตัดสินว่าไม่ได้หลอก ถ้ามีการสอนจริง เพราะอะไรครับเพราะผมก็ฟังทุกคน ว่าวันนี้นะครับคุณบอกว่าคุณเสียเงินแล้วเขาสอนไหมทุกคนก็บอกว่าสอนหมด ทุกคนก็บอกว่าสอนหมดนะครับสอนติดตะกร้าไหมก็สอนติดตะกร้าสอนไลฟ์สดสอนอย่างงู้นอย่างนี้ก็สอนหมดทุกคนทุกคนก็ได้เรียนหมด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาจะมีมาพูดกันว่าเอ้ยโอเคเมื่อคุณสอนแล้วคุณจะมีสินค้าให้นี่ไงคุณสนใจไหมอะไรไปอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง มันคือการสอนจริงแล้วมันหลอกตรงไหน แล้วมันหลอกตรงไหนอะผมถึงได้บอกไง คุณจ่ายเงินเพื่อจะไปเรียน แล้วคุณจ่ายเงินแล้วคุณได้เรียน คือการหลอกเหรอ <laughs> คือวันนี้จ่ายเงินแล้วได้เรียนคือการหลอกเหรอ เจตนาหาคนเปิด dealer เจตนาหาคนเปิด dealer นะครับแล้วเขาบังคับหรือเปล่าล่ะครับ เขาบังคับหรือเปล่าครับแล้วเขาสอนหรือเปล่าล่ะครับ คุณตีความไปเองหรือเปล่าครับ นะครับคุณคิดไปเองหรือเปล่าครับคุณมโนไปเองหรือเปล่าครับ เขาเปิดรับสอนเขาก็สอน แต่คุณไปจินตนาการเองคุณไปนี่เอง คุณรู้เจตนาเขาได้ยังไงครับคุณเป็นเขาแล้วครับแสดงว่าคุณเนี่ยเป็นคนชั่วคนเลวคุณเลยคิดว่าคนอื่นเขาชั่วเขาเลวเหมือนกัน ใช่เปล่า เพราะถ้าคุณไม่ชั่วคุณไม่เลวคุณจะไม่คิดหรอกครับว่าเฮ้ยการทำแบบเนี้ยมันจะต้องไปหลอกมันจะต้องไอ้นี่ แสดงว่าคุณเองในชั่วเลวคุณถึงได้รู้ไง เออ ตีฟาร์มมั่ว ตีฟาร์มให้เขาผิด ใช่ค่ะ เขาทำอยู่เขาถึงพูดได้ มันอยู่ในการสมัครใจใช่ไหมแสดงว่าเขาทำอยู่ เขาพยายามจะหลอกคนอื่นเขาพยายามจะโกงไอ้นี่คนอื่น มึงไปฟังใครมา มึงไปฟังไอ้พวกทนายหิวแสงมา โถเอ้ย นะครับ โอ้โหใช้รูปธงชาติ ฮะ ไอเนี่ยคือคนชั่วไอเนี่ยคือคนเลวเพราะอะไรครับแค่รูปมันนะยังเอารูปธงชาติมาใช้เลย ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่คิดปิดบังความชั่วความเลวของตัวเอง มันจะเอารูปธงชาติมาขึ้นทำไม อ้างว่ารักชาติ นะแต่ปกปิดความชั่วตัวเอง สวัสดีครับ อุ๊ย โอเค สี่ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้ขอตัวลงพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวว่าไงพรุ่งนี้ทุ่มครึ่งเรามาเจอกัน เรามาเมาส์กันเรามานี่กันนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้ จำไว้นะครับทุกคน ถ้าคุณคิดว่าบริษัทดิไอคอนสินค้าดีแล้วสินค้ายังอยู่ในมือขอบคุณครับพี่จีน่าสินค้ายังอยู่ในมือไร้ขายไปนะครับขายได้ไม่ได้ไร้ขายใครมีสินค้าไร้ขายไร้ขายเพราะอะไรครับนั่นแหละครับมันจะเป็นทำให้คุณแสดงจุดยืนว่าคุณมั่นใจว่าบริษัทนี้สินค้าดีสินค้าดีจริง ลุยครับ เพราะอะไรครับเพราะถ้าเราไม่ไร้ขายแล้วเราปล่อยเอาไว้สุดท้ายแล้วสินค้ามันก็อยู่อย่างนั้นแต่ถ้าวันนี้เราช่วยกันทุกคนที่มีสินค้าแล้วออกมาขายออกมาขายออกมาขายขายได้ขายขายได้ขายนั่นแหละครับคือรายได้ของคุณนั่นแหละครับคือการแสดงจุดยืนว่าบริษัทดิไอคอน ไม่ได้หลอกลวงเพราะคุณขายสินค้าก็ได้ขอบคุณมากครับพรุ่งนี้เจอกันครับขอบคุณนะครับสำหรับของฝันขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ